ประชาชนทยอยกลับบ้านสงกรานต์เริ่มแวะเที่ยวปราสาทตาเมือนธมและตลาดช่องจอมคึกคักทำเสื้อลายดอกขายดีคาดเงินสะพัดตลอดหยุดยาวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ประชาชนที่ไปทำงานอย่างต่างจังหวัดต่างทยอยเดินทางกลับมาบ้านเกิดเพื่อฉลองเทศกาลสงกรานต์กันแล้วบางคนที่เดินทางมาถึงหรือผ่านตลาดการค้าชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ต่างถือโอกาสพาครอบครัวแวะซื้อสินค้าและของฝากที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะเสื้อลายดอกสงกรานต์ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวพากันเลือกซื้ออย่างคึกคักเป็นพิเศษซึ่งคาดว่าระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนนี้ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมจะคับคั่งไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวไม่ต่างจากช่วงเทศกาลอื่นๆที่คาดว่าจะมีเงินสะพัดตลอดหยุดยาวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแม้ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมจะอยู่ระหว่างการปรับปรุงและกำลังก่อสร้างใหม่ที่ยังไม่แล้วเสร็จก็ตามแต่ร้านค้าขายสินค้าก็ยังเปิดจำหน่ายกันตามปกติโดยมีการย้ายโซนขายสินค้าไปอยู่อาคารที่สร้างแล้วเสร็จบริเวณด้านหลังตลาดใกล้กับพื้นที่จอดรถซึ่งประชาชนสามารถเข้าไปเที่ยวเลือกซื้อสินค้าได้ตามปกติขณะที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก็พบว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้าไปเที่ยวชมตัวปราสาทอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเช่นกันท่ามกลางเจ้าหน้าที่ทหารที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดแม้จะมีกระแสข่าวความขัดแย้งจากโลกโซเชียลที่ต่างประโคมข่าวกันว่าสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดก็ตามแต่บรรยากาศที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกลับตรงกันข้ามและอบอุ่นเป็นอย่างมากภาพที่เห็นสามารถลดกระแสข่าวดังกล่าวได้ไม่น้อยซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารยังฝากเชิญชวนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันธรรมดาได้ตามปกติอีกด้วยบ่องหงานพรัตน์กิ่งแก้วสถานีข่าวสุรินทร์รายงาน